เฮ้ยนี่มันโคโลเนะ คุณยูกิเขาส่งมานี่หว่า ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่คุณยูกิคุณบิ๊กนี่หว่าแป๊บนึงไอ้นี่เลย
น่ารักน้องน่ารัก
น่ารักกูให้หัวใจเลย กูให้หัวใจเลย
น้องน่ารัก
ไปไงติดโฮโลไลท์กันหมดเลย
ชอบไปดูรูปมาแล้วก็ นั่งดูอ่ะสองสาม
สองคนนี้เขาโดนจิ้นกันอยู่
ไม่มีใครม้วยกระต่ายม้วยมังกรมั่งเหรอ
กระต่ายพอเหอะเถื่อนที่หาย
ผมชอบ
งูครับ
เจอโน่เห็นเครื่องบินบ้างไหม
ไม่
ยังไม่เห็นเลยครับผม
Hello motherfucker
ผมเห็นอยู่ลำนึงอะ ในอันนี้น่าจะเจอโน่เอง
ถ้าบินมาทางขวานี่ก็ผมแหละ
แซ่บ ขอเบาเสียงเพลงของโคโลเนะแป๊บ
Hello motherfucker
ไม่รู้ใครดูเปล่าของโนเอลอ่ะที่บอกว่าเขาไปจับฉลากไอ้จับสุ่มกล่องอะไรที่อย่างอ่ะแล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสงสารแล้วก็โยนของรางวัลให้
อ๋อดูแล้ว
เขาบอกว่าไอ้ว่าในคลิปตัวเต็มอ่ะนานกว่านั้นมากนี่
ใช่ผมดูอยู่คลิปประมาณ2 ชั่วโมง 50
2 ชั่วโมงกว่า
นั่งคีบอยู่นั่นแหละ
คิดว่าพนักงานพี่พนักงานเขาดูอยู่ป่ะ
ดูไลฟ์อยู่ด้วย
ไอเสียงเครื่องบิน
เขาต้องเช็คเหมือนกันมันเป็นออนไลน์ไงเป็นออนไลน์ไง
อ๋อ
เอ้ยมาของมันก็มาของมันก็มา
เห็นแล้ว
มันเปลี่ยนออนไลน์ต้องมีคนดูแลอยู่แล้วไงคนดูแลคนดูพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยพวกดูโหลดอยู่แล้ว
โอเคครับผมเดี๋ยว
เวกอะ
ไอเอผมยิงให้ไม่ได้ว่ะมันอยู่หลังเขา
ผมออกก่อนแล้วไม่ไหว ปีจะแตก
ก่อนออกก่อนยื้อไว้
รอพัง
ผมยิงจริงก็เอ็ไม่โดนนะระวังระวังระวัง
ไม่โดนไม่โดน
พยายามอ้อมไปเก็บเลย
มือมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียง
กลับก่อนละกลับก่อนละ
ในปราสาทเหรอ
นั่นอะไร
นั่นไงในปราสาทจริงด้วย
ที่ไหน
เรียบร้อย
เดินไปนะ
จีก็เอ็ดยังอยู่นะจีก็เอ็ดยังอยู่นะมันบินอยู่บนหัวเอ
ปิดแล้วมั้ง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
บ้าบริสั่งนิ้ว
วิโก้ดูในปราสาทด้วยนะ
และคัดอยู่นะและคัดอยู่เอและคัดอยู่เอ
นี่กำลังจะยิงเลย
ฝั่งนู้น
เกือบไป
ป่า
ไอ้เหี้ยมันวิ่งไปตอนไหนวะ
เจอโน่
ผมไปได้ไงวะ
มันตามแกวะมันตามแกมันตามแก
เดี๋ยวรอ
มันตามแกไปเบสระวังด้วย
หลบมุมปืนพอดี
งั้นผมบินกลับแล้วบินกลับไปทางให้ช่วยนุ่นยิงให้
โอ้ยไประหว่างกลางพวกเราสองคน
อ๋อเนี่ยเจอละเจอละ
เอนะเอ
เฮลแคทไอ้สัตว์ใครเอามาเล่นเนี่ยอ้าว
T10อยู่ด้านซ้ายอะ
มันเหลือ AGM ลูกสุดท้ายละ
มีเหรอมีซ้ายอีกเหรอ
ด้านซ้ายด้านซ้ายไง T10M
อ๋อเออใช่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  T10M
ระวัง
วายยิงไม่โดน
ระวังอีก
เฮ้ย
นั่นไงด้านซ้ายเลยด้านซ้ายเลย
เฮ้ยชิบหายเบียร์พี3ตัวละ
เห็นหรือยัง
ตัวละ
โอ้แม่เจ้าอีพี่น้องเอา7279ครับผม
อ๋อติดเนินครับไม่ติดเอครับ
เหี้ยมันเห็น เหรอวะ
โดนอ้อมโดนอ้อมผมบอกไปแล้วไง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ปิ้ว
อ๋อไม่ได้
ติดเอ
เรียบร้อยครับ
สุดระวังทางขวาด้วยนะเมื่อกี้เห็นกระสุนอยู่กระสุนยิงมา
อย่าวน
เมื่อกี้ BMP 2 BMP 2อยู่แถว F5 นะ F5 เข้า F6
โอ้ยเลียรั้ว
BMP 2ไอ้ BMP 3อยู่ F5 เข้า F6 นะ
มันจะอ้อมเข้า A เดี๋ยวนี้
ระวังหลังดีๆด้วย
เกลียดเอข้างหน้าใช่ไหม ยิงถึงยิงถือว่ายิงข้างๆไม่ทางหมดเลยแต่เกลียด
เฝ้า A ไว้ด้วยคนเฝ้า A ไว้ด้วย2คนให้คนล่าให้ก่อนหนาล่าคนเดียวครับ
ใครวะ
เอมันอยู่บนเนินน่ะ เนี่ยน่ะเอมันอยู่บนเนินน่ะ
หนาสุดก็คนนี้แหละสกินสีดำๆนะอยู่คนเดียว
อ๋อหมายถึงคุณแบงค์เหรอ
ไม่เดี๋ยวนี่สีเขียว
เหรอ
คุณสุดนั่นแหละ
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ตรงเนินเลยตรงเนินเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ย
โอ้ย M2
แต่แม่งโดนยังไงนี่
ตรงเนิน
ตรงนี้แหละตรงนี้เลยครับผม
หน้าคุณสุดเลยนั่นแหละ
ไอ้สัสยัง ระยะคือแบบไม่น่าจะยิงเข้าอ่ะแต่ยิง
นั่นแหละ
40 มิลนะนั่น
ด้านหลังนะ
BMP ถอยหลังแล้ว
นั่นไง
ตรงปราสาท
เออเหลือมาตัวเดียว
อะไรวะ โดนยิงข้างหน้า
อ๋อข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าคุณรุดอะหมุนแล้วน่ะ
บิ๊ก
เรียบร้อยจอดละจอดละ
เคลียร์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 
ตายแล้วครับผมยิงไปตั้งแต่ก่อนคุณพูดแล้วครับ
จอดสนิท จอดสนิทแบบไม่ระเบิดด้วย
ยิงแบบนิ่งๆนะ
ดับไฟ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 แล้ว
ดับไฟก่อนดับไฟ
ดับไฟแล้ว
นึกว่าจะเก็บไว้ยางวอดก้า
ยาก
โอ้ได้เยอะเลยว้าวเก็บ5เลยเนี่ย
แล้วฮะอะไรนะแล้วบิ๊กข้างหลังใครก็ตายบิ๊กด้านหลังของอเมริกาเนี่ยก็ตาย
ไม่แน่มันก็อาจจะไปช่วย <laughs> ลมจำจีกเวตอาร์สี่ของเราก็ได้ใครจะรู้
เอ้าวีโก้นูจะเข้าบี
เดี๋ยวเข้าไปเอง
มันกลับแล้ว
โอเค
ถ้าเจอฮิตไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าเข็มอาจจะสองนัด
มันกำลังดิ่งไปหาทางเออะ
อ่ะทาง A วีโก้หนีวีโก้หนีไปเลยวีโก้หนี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 ไปหนีไป
เดี๋ยวนะมึงยิง missile ระยะไกลหากูเลยเนี่ย
มัน
ยังไม่ตายอ่ะ
ไอR3 R3 missile มันยิงทิ้งหมดละ
เอาเดี๋ยวผมล่อไปให้
มันจะยิงแล้วเตรียมไฟอะดิ
กูไม่ไฟอ่ะ
ต่ำไปต่ำไปโจ
ไม่สู้
โอเคด้านหลังเลย
มึงรู้เปล่ากูบิน491มาสี่ลำแล้วอ่ะ
นี่เสียง
กูรู้ trick มันหมดแล้ว
เสียงเบา
เสียงไหนอะเสียงเครื่องบินเหรอ
ๆฝั่งด้วย
อ๋อไม่ใช่ละตรงนี้ฮะ
ตรงไหนวะ
เรียบร้อยครับผม <laughs> นี่ครับผม
ตรงนี้ไม่ตายครับผม
ยากไป
เมื่อเขาว่าครับ
บนหัวเลย
เจอเมื่อเขาว่าคุงครับ
ยิงปืนมันแตกแล้วปืนแตกแล้ว
แป๊บหนึ่งขอซ่อมหน่อย
เลยไหม
ยิงได้ยิงไปเลยยิงได้
เฮ้ยเครื่องบินเยอะเครื่องบินเยอะโจ
ได้ยินสองนะ
ขีดหนึ่ง
วีโก้
น่าจะลงละ
gunner ตาย loader
ไป
ไหนตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเก็บให้
ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวได้ตังค์
หลังเนินหลังเนินหลังเนิน
เห็นไร
หลังบ้านเนี่ย
โอ้ยชิปหายไม่ทัน
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ตาย
สวัสดีพี่ตั๊กแฟนเพลงทุกท่านนะ
ไม่ทันแล้วใช่ไหมเนี่ย
เหลืออีกสองครับเครื่องบินครับเครื่องบินต้อง
เฮ้ยเฮ้ย
วัวแค่ก็หยุดเลยครับ
เหม็นครับ
มาสิบเลยนะแล้วยิงม้าสี่เข้าด้วยนะ
มันไม่มีเอใช่ไหมทีมมัน
ไม่มี
ครับ ไม่มี
ประตูมันกลับฐานแล้วอ่ะ
ยัง
เครื่องบินสองลำเหรอ
ไม่ได้กลับเหรอ
ครับ ไม่กลับครับ ผมเห็นอยู่เนี่ย
ใครยิงอะไร
มันไม่มี missile ไม่ต้องกลัว
สักพักหนึ่งเงียว
เนี่ยตามที่มีเป็นรูรถถังไฟไหม้อยู่นะ
ตาจะเป็น ADN นะของกิจ
รอมันดิ่งมาแล้วก็
ตัด J91 ตัด J91 ตัว missile เต็มไปได้ก็โอเคแล้ว เพราะมันมี J91 ลำหนึ่งปลด missile ทิ้งหมดเลย
วอตูถ้ามันแบบทิ้งระเบิดแม่นๆก็แบบระเบิดโคตรเยอะพูดเลย
โอเค เรียบร้อยครับผม
โอ้โหกำลังรอ
The winner is TOVOX
นะสองเหรอ
สองสอง
เดี๋ยวกันละเดี๋ยวกันละอ้อมไป
เดี๋ยวG91บอมไป
ชี้ไปแล้วลำหนึ่งนะ
เป็นไงซ่อมได้ไหมหรือว่าไง
ได้แค่ไฟไหม้แค่ไฟไหม้
เมื่อกี้ใครมาจุดเอเปล่าวะ
ไม่ไอ้แดงๆแล้วมันโดนยิงไงเดี๋ยวเอาชนกันนะ
ตรงไหนคุณยิงนี่
เฮ้ยเชี่ยไม่โดนเลยเหรอ เฮ้ยคิ
โอเคสวยครับ
ฆ่าไม่ได้ก็ตัดไปหนึ่งแล้วกัน
ล่วงครับ
โอเค
มันอยู่ ดูตรงนี้ให้หน่อยเลยมันอยู่ตรงนี้
เหลืออีกสองเหลืออีกสองเหลืออีกสองเครื่องบินเหลืออีกสอง
อ้าว
gunner แล้วได้ gunner แล้ว
เจวลินบินอยู่บนหัวเราหาตัวอื่นที่ไม่ใช่เจวลิน
ผ่านตรงนี้แล้ว
ผมโดนตัวขวายิง ขวาขวาขวา
บิ๊กซันด้านหลัง
รถช้าดิ
เฮ้ยมีตัวมา
ศพแม่งบังกูไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะมันยังวิ่งไม่ได้
ไม่เดี๋ยวนี้ศพยิงทะลุได้กูยิงศพเอ้ย
ตาย
ด้วยศพได้พันหนึ่งทะลุอยู่แล้ว
มีตัวเดียวเหรอ
ศพไปโดน
สองตัว
เฮ้ยเครื่องบิน
เจ็ดล่วง
เครื่องบินสามตัวดิก็เหลือเครื่องบินสามตัวดิ
คิเจวลินคิ
เดซอย
โอ้ย
ฮะ
ไว้ก็พี่
น่านฟ้าเคลียร์น่านฟ้าเคลียร์แล้วน่านฟ้าเคลียร์
ไอชิปหาย object ด้านหลังพวกแกนะ
object กับMBT 70มั้ง
สองตัวเลยใช่ปะ
ใช่ใช่สองตัว
แบงค์แคปไม่ได้เดี๋ยวผมไปรับให้
มันไม่เข้าแก๊สมันไม่เข้า
ผมโหลด AP เลย
ไป B
โอเคผมเก็บเรดาร์แล้ว
XM 8
ร้อย
สวย
อีกตัวหนึง
เหลือ MBT
ซ้ายอยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านซ้ายอุ้ยนั่นไงยิงมาไม่เป็นไรเว้ย
XM 8
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่
เดี๋ยวนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ยิงมาเป็นไร
อุ้ย
ไม่ยิงจะยิงหัว
อุ้ย
แต้มหน่อยแล้วกัน
รับหน้าก่อนแล้วยิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวอ้าวยิงมายิงมายิงหัวมา
แต่แบงค์รอรับก็ได้นะแต่ผม
ยิงหัวมายิงหัวมาได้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 
รอเอเข้าล้อมก็ได้ฮะ
ไม่หรอกเจเมอร์อ้อมขวาก็ได้มั้ง
เรียบร้อย
ไปรับตีให้นัดหนึ่งไงยังไงผม
คนจริงว่ะ
คนจริงไม่มัวนิ่มครับ
รอซ้ำเลยรอซ้ำเลย
แบงค์ยังซ่อมไม่เสร็จเลย
ไม่เสร็จเลยหาล่าเว้ย
เอาว่าจะฟังชิบหายแล้วก็ว่าอะไรทำไมมันวิ่งกล้าๆจังวะไอ้สัสกูนี่เจ็บเลยปืนพังไอ้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ย
ไปรับลูกปืนได้ไอ้สัสไปรับลูกปืนนะ
กรอบไม่หนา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 เอาเลยกรอบไม่หนา
ปาดมันตัดปืนไม่แตกตัดปืนไม่แตกตัดมัน
ไอ้สัสทำเองกูได้ไง
เรา
ไม่ฟังกู
แล้วบิ๊กก็วิ่งไปเลยเลยนะ
บิ๊กคนจริงไงก็บอกอยู่
ทำเองฟังกูอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเน้นมันเน้น
จากบิ๊กซันกลายเป็นบิ๊กเฟลไปเลยครับจังหวะนี้
ไม่มันย้าย
ก็เหมือนตอนนั้นไงที่บอกเฮ้ยปืนพังแล้วปืนพังแล้วไอ้ปืนพังปืนพังแล้ววิ่งมาปุ๊บไอ้สัตว์ปืนใครพังแล้วปืนกู
ไม่บอกอะไรเลยบิ๊กก็ไปหาเองเลยไปเลย
ไม่เลยเมื่อกี้ไม่ได้ฟังอะไรเลยแม่งเตรียมรับอย่างเดียว
คือผมนั่งมองแบบอยู่ไอ้แต่แบงค์ยังซ่อมไม่เสร็จนี่หว่ายี่บิ๊กแม่งบุกไปละชิบหาย มี
มันเป็นซิคอนไงฮะ
เขาเป็นซิคอน
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
จังเลยโอ้นี่จัง
คอนกู
โอเค
โดนยัดเยียดมาเป็นซิทคอนให้เฉย
เฮ้ยเป็นสองลำนะเท่าที่เห็น
โอเค
ตรงนี้มีอีกคันนึงครับ
ผมยังไม่เห็นสัตว์เครื่องบินมาเลย
แกบินมาจากทางไหนวะ
เรียบร้อยครับ
แกบินมาจากไหนวะ
ผมเปิดควันให้ดู ใช่ไหมไม่ใช่ โอเคเห็นแล้ว
โดนจากไหนเนี่ย
บินต่ำหนึ่งบินสูงหนึ่งเฮ้ยสี่ว่าสี่ลำ
สี่ลำงานงอกแล้วไง
น่าจะข้างหลังอะไร
นั่นไงแบงค์ไม่
อ๋อนี่ไง
โดนจากไหน
ว่าอยู่โดนจากไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เรียบร้อยครับ
ผมตายไปแล้วไม่ต้องตรงนี้หรอก
ไม่
ไอ้เจอโน่ผมช่วยอะไรไม่ได้นะไอ้เครื่องรถถังมันหมดแล้วรถถังมันหมดแล้วเครื่องบินที่เหลือเครื่องบินหารูหลบหารูหลบ
รูอยู่ไหน มีรูให้หลบไหม
แต่ผมบินล่อให้
ไปลูกหลบครับหลบ
ทำไมชีวิตวันนี้มันระทมยังวะ
เจอโน่อีกลำนึงอีกลำนึงอีกลำนึง
ผมหลบไม่ได้ ผมหลบไม่
โอ้เอเทนดาร์ด้วย
อุ้ย
เอเทนดาร์ดเป็น A A A น็อต
กูดวงเวลาให้เพื่อนกูดวงเวลาให้เพื่อน
ไอคนสีดำๆนี่มันเนียนจังเว้ย
กูถ่วงเวลาให้เพื่อนอ่ะเต็มที่ครับใครจะทำอะไรเต็มที่ครับ เอาเลย
เฮ้ยเสียงใคร เสียงใครยิงปืน
ล่วงหนึ่งกูว่าล่วงด้วย
เสียงวิโก้เมื่อกี้เสียงวิโก้ยิงปืน
วิโก้
มันเล่นเครื่องบินสีแม่งกาเก็บรถถังเต็มที่เลย
อ้าวคุณฮันฆ่าได้
ก็ ปีกมันหายไปข้างนึงอ่ะ
โอ้ไม่
โอ้
ถึงฮันจะตายไปแล้วแต่ฮันก็ยังมีพิกเสริมอยู่
ตัวตายใจยังอยู่ฮะ
เคิร์ดแรงมากเคิร์ด
คำสาป
คำสาป
โอ้เกือบโดน
27247เก็บยัง
เก็บ247เก็บแล้วครับผม
เก็บ
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งเขาก็
เครื่องบินบนฟ้าลำเครื่องบินบนฟ้าลำหนึ่งนะเป็นมิ15
ซีปลอดภัยนะไม่มีอะไรเลย
แต่เอไม่ปลอดภัย
โอ้โหสอง
โล่งเลยอ่ะ
ปืนมันพังแล้วปืนมันพังเอาเป็ดประเด็นกรรมไปเฮียมีเดียมแทงกูหายไปแล้ว
โก้โดนยิงอะไรเนี่ย
ยังอยู่ดีไหม
ตอนนี้ยังโอเคอยู่แต่ว่าสักพักหนึ่งแหละ
ส่งเวลาไว้ให้
ปืนมันพัง ยิงแท็กมาให้ยิงแท็กไปอยู่นิ่งอ่ะ
มี
มิกลง
เครื่องบินทั้ง OF เลย พี่สุด OF อยู่ในจุดอ่ะ
เอ้าแกมาเกิดอะไรคือไอ้แกมาเกิดอะไรเอวะ
อยากวิ่งไปช่วยนะแต่วิโก้โดน
ปืนมันพังแล้วก็สุดปืนพังแล้วหรอวะ OF ไม่พังดิไม่พังอันนี้ยังไม่พัง
คุณไปใกล้มากมันสปอร์ตแล้วนะวางมันย้อน
ไม่พังแต่ object กับปืนพัง
เขาติด
ไม่เป็นไรหรอกมันคง
อีกสามคันอีกสามคันเป็นอะไรอ่ะเป็น object หนึ่งเป็น
object หนึ่ง object หนึ่งเดี๋ยวหนึ่ง
ชิปเต้นด้วย
object สอง
โอเคชิปเต้น
แล้วก็ OF
auto load กับมือโหลด
กำลังไอ้นี่ครับผมกำลังอ้อมรถถังคันนี้อยู่กำลังอ้อมรถถังคันนี้อ้อมไปนอกละ
คุณ object ทางซ้ายคุณซุด object ทางซ้าย
คิริโตะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชาย
ซ่อมเสร็จแล้วแต่มันยิงไม่เข้าอ่ะ
ยิงกันเองไม่เข้าเลย
พี่ชายครับผมยิงเข้าแล้วพี่ครับผม gunner ตายครับผม
gunner มัน
gunner มันครับ gunner มันครับ
ปืนมันทรมานมันทรมานมัน
พี่ครับผมขอโทษนะพี่
ปืนมันยิงปืนมันยิงปืนมันยิงปืนมัน
ปืนมัน
ยิงปืนมันแล้วทำให้มันไปไหม
ยิงปืนแล้วโทรมาเหมือนเดิมเอา assist ให้คนอื่นเอา assist คุณซุด
โอ้มันรู้ตำแหน่งมันรู้ตำแหน่งยิงไม่นะ
กำลังไปกำลังไป
สีขาวกับสีดำวะ ยินหยาง
เหมือนดูไก่ชนอ่ะ
ยิงขึ้นยนต์คุณซุดยิงขึ้นยนต์
cannon barrel
โอเค
cannon barrel
ไอ้ปล่อยพูดนี้ก็เล่นกันไปเถอะ
ยิงให้คุณซุดยิงแท็กยิงแท็กมันยิงแท็กมัน
เหมือนดูด้วง
แท็กมันต่อยิงแท็กต่อ
แป๊บนึงไม่ได้ใครสร้างใครอยู่หลังกูวะ
กำลังช่วยกำลังช่วยแป๊บนึงแป๊บนึงถอยมา
ยิงแท็กต่อยิงแท็กต่อยิงแท็กต่อ
ชนะแล้วชนะแล้วไม่ทันแล้ว โอ้ไม่ทันว่ะตัวนี้
เออ ตาย
แม่งหยินกับหยางไง
ไอ้รูปมุมบนนะทำหยินหยาง
สวยดีสวยสวย
ไปสุดด้านหน้ามีหนึ่งตรงจุดบีฝั่งบี ถึงบี
5 ทุ่มแล้ว
ด้านขวามีหนึ่งเป็นM247 AA
เดี๋ยวผมพอก่อน เล่นมากๆแล้วเริ่มไม่ ไหวแล้ว
คุณวินเลยผมง่วง
โอ้ยกำกับเลยไมเคิลเบย์
มีใครแทนนะ
ไม่น่ามีแล้วล่ะ มีกันดูแค่นี้เลย
เพราะก่อนก็ได้ว่ารู้สึกก็เหนื่อยๆเหมือนกันแล้วอยากจะอาบน้ำ
พักก่อนพักก่อนแล้วกันทุกท่าน
โอเคไปเล่น2เกมต่อ
ได้900แล้วขึ้นมา900แล้ว จะพันกันหมดแล้วเนี่ย
อันนี้อยู่1436เหมือนเดิมเลย ตอนเริ่มเล่นยังไงก็อยู่ไปเนี่ย
เฮ้ยเราก็คล้ายกัน เราคล้ายกันคุณวิน
ผ่านแล้ว
เล่นโหมดจริงเลยว่ะเล่นเอาไป เท่ละ
นี่ยังไม่หมดช่วงเฮยอีกแล้วเนี่ย
เป็น2เกมก่อน
จนกว่าจะ modify เต็มอ่ะ
อ๋อ อันนี้ยังไม่เต็ม
ผมเห่ออะไรเห่อนานด้วย
รอบหน้าต้องจัดแล้วอาปาเช่
อาไปเช่
ลง 10.7 รอบหน้าต้องมาแล้ว
มาดูพิง
เฮ้ยบางทีรอบหน้าอาจจะออกก็ได้นะ ไม่แน่นะบางทีมันจะสับก็ได้นะ เข้าออกก็ได้นะ
ไม่แน่อาจจะเอาออก
บางทีมันจะสับก็ได้แบบไม่มีฮอกับมีฮอไป
ลงวอลผมว่าคาน่าจะ work กว่า
คาดีกว่า
ปรับได้ที่ว่า Apache missile Mark 2ยังไม่ยิง Fire for God ไม่ได้อะ
มันพอแล้วพอแล้ววันนี้พอ
พอแล้วพอแล้ว
เอาปันสองที
เดี๋ยวพวกแกไปไม่ดูเหรอทางฝั่งนี้
ฮะ
ผมยังอยู่นะ
เขาออฟไลน์กันหมดแล้ว
ผมยังอยู่
เล่นเล่นอยู่ก็โดนทิ้งได้
ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะแต่มีคนยังเล่นอยู่นะทำไมทุกคนออกกันเร็วจังเลย
ผมออกคนเดียวนะทำไมตามออกกันหมดเลยอะ
ผมไปไอ้นี่มาผมไปเข้าห้องน้ำมาถ้าเกิดผมตั้งไว้ถ้าเกิดผม AFK เกิดมันจะออกเกมให้ไง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ส่งกำลังใจมาให้
โดดเดียวโดดเดียวเดียวได้
เชื่อเมื่อไหร่เขาตายกันหมดแล้วคุณซุดเขาตายกันหมดแล้ว
คุณรอดชีวิตเหลือคนเดียวแล้วแบบเพื่อนแบบ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เขาส่งติดกันไปเป็นอีเลย
ช่วยด้วยเอือ
โดนลุมย
โอ้อุตส่าห์เก็บไป2คิวนะ
คุณซุดโดนขึ้นไปลุมยำเข้าแคมป์หรือเปล่าวะ
ด้านขวาด้านขวาคุณซุดด้านขวา
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง LCC LCC
โอ้ชิบหายละ
กะแล้ว
สองคันด้วย
ปืนแตกกันเนี่ย
ไอ้แคนนอนบีดแตกครับ
งานหยาบเลยทวงไว้ทวงไว้อย่าตาย
ถ้าตายถ้าตายมันก็มีเวลารถมันมีเวลานะถ้าตายก็มีเวลารถ
ทันเราชนะเราชนะเราชนะ
Adios
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
โอ้โหลุ้น
ชนะ
แย่
Adios
ถ้ายิงมันติดไฟรอบนึงก็ถ้าหนีได้ก็หนีอะไรถ้ามันได้เพราะว่ามันติดไฟไหม้ไปแล้วรอบนึงผมมาผ่าแตกแน่นอน
มันดีครับผม
ครับ3 2 1
เอื้อ
critical hit
ผมว่าผมเอากระสุนมาผิดว่ะไม่แตกอากาศเลย
ลงมาละ
โอเค
J4 ไม่ใช่ J2
<sighs>
โอ้
กำลังจะยิงในตัวที่ spot ให้เลย
ขวามือคุณตุ๊ด
ยิง
นู่นนู่นอยู่ด้าน
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วเข้าเลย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 
รุ่น
เอื้อ
คุณตัวด้านหลัง
แก้การในสัตว์คนละเม็ด
โอเค
ไปเลย
สวย
หลังเครื่องบินหลังเครื่องบินลำสุดท้าย
หาที่หลบเลยฮะ
โอ้
ไงนะตาตุ๊ด
ไม่มีฮอตใช่ไหม
79
ไม่มีฮะ
แต่เมื่อกี้เห็นรูปร่างเหมือนฮอตอะตอนอยู่
มีแต่แบตรี่ฮะนี่ยิงจะโหลดไล่เครื่องบินนะ
ก็น่าจะแบลลี่แหละ
ถ้ามันหันมาแล้วบอกเลยนะครับ
หายไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ย
อ้าวโอเค
อ้าว
ผมเริ่มระแวงแล้ว
อุ้ยนี่ไง
3 ขีดสิวเจาะคงเจาะสุดเข้าหรอก
โอ้ยเจ็บตีน
โอ้วิ่งก็วิ่งก็มันเอ้ยนี่ไงหลังนี่ไงวิ่งก็นี่ไง
ไม่กำลังจะยิงเลยจะแบงค์ กำลังเล็งจุดที่มันไม่มีเกาะอีล่า
เดี๋ยวเราคนซ้อนเราซ้อน
โอเค
อ้าวมันมีคันเหรอ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
แกละ
ฮะอยู่ทางซ้ายฮันอยู่ทางซ้ายฮันอยู่ในบ้าน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วใจเย็นเลย
ตายแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอ้ยปีกผมพังอ่ะปีกผมพังเลยเนี่ยปีกจานบินกู
เห็นตาแบงค์เป็นอย่างนี้รู้สึกคิดถึงตอนไอ้เคลมมากเลย
เคลม
เฮ้ยฮันคนตายมันไม่รู้เรื่องเลยไอ้เนี่ยมันหนักกว่านั้นอีกนะอันนี้มันตายไม่ได้ดูไม่รู้นะ
คิดถึงตอนนั้นมากเลยอ่ะ
War Thunder คนตายมันไม่ได้บอกอะไรนะเวลาตายอ่ะแม่ง
เล่มเฮ้ยใครบิน
ถ้าไม่ได้ดูไม่รู้
อ้าวแอลี่อีกแล้วเหรอวะอลี่
อะไร
ทุกคนครับทุกคนครับผมหลุด
เยี่ยมครับ
แบกเอง
เย้ จิ๊บไก่แล้วแทงกูหาย
ใครมาแทนอ่ะใครมาแทน
โย12เหมือนจะใกล้เข้ามาอยู่ใกล้ๆผมตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน